แล้วถามจริงเถอะในใจพี่อะแบบมีผมอยู่บ้างปะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิก็อาจจะมีเนาะใช่ปะ
เลิกพูดได้ไหมเดี๋ยวพี่ร้อง
โอ้โหไม่พูดก็ได้ผมจะไม่พูดถึงมันละถ้ามันทำให้พี่ร้องพี่ก็ร้องให้หมดซะจะได้แบบจบๆกับมัน
ทางแล้วเธอไม่ต้องพยายามแล้วก็รู้ว่ายิ่งทำใน
ยังรักผมอยู่เปล่าไม่รักผมยิงถังแตกแล้ว เอาเร็ว
ไม่รู้
แล้วแต่
เอ้ย
วันนี้ก็อยู่ในเว็บ โอ ทู Zone เป็นเว็บเติมเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดแต่ในวันนี้เราไม่ได้มาเติมเราจะมาสุ่มของกันได้ข่าวว่าถ้าปักธงมันแลใช่ปะฮึมสักหน่อยละกันไปครั้งแรกอืม โอ้โหไม่ได้อะไรเลยเว็บมึงโกงปะเนี่ย เฮ้ยมีคนได้ได้ปักธงอีกแล้วทำไมกูไม่ได้แบบเขาบ้างวะ เอ้าเอานี่กูได้เหรอเฮ้ยไอสัตว์ไม่ใช่แหละ เฮ้ยเฮ้ยมันออกง่ายเกินเฮ้ยคนดูนี่ผมผมได้จริงเหรอเฮ้ยออกง่ายเกินแล้วเราก็ทักเพจไปเลยโอเคผมว้าวคุณได้รหัสโอเคผมได้รหัสเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องก๊อปโค้ดนี้ไปให้เขาด้วยนะผมเฮ้ยไวๆหน่อยแอดมินเฮ้ยคนกำลังดีใจเฮ้ยเอาแล้วเขาก็ส่งพาได้เลยเหรอเฮ้ยง่ายจังอะเฮ้ยแค่นี้ผมก็มีรหัสเล่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันออกง่ายเกิน โอเคผมในสุดการกุลโนวันนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะผมเราก็จะไปทำการง้อพี่อิ่มนะครับผมเออก็เนื่องจากว่าไอ้ศูนย์สามเนี่ย นอกใจนะผมแบบว่ามาจีบน้องนัดของผมนะผม ท่านผู้ชมได้ดูคลิปยังถ้าไม่ได้ดูกดที่ตัวไอเลยนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนิดนึงมีแฟนแล้วทำไมอะ
อะไรยังไม่มีเลยบอกว่ามีอย่าไปเชื่อมันนะครับ คือพี่ยังไม่มีแฟนนะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยคำพูดคำจาเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงอย่างเหลี่ยมเลยศูนย์สามโอ้ยนิสัยเนาะไม่ไหวเลยก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะก็ไอ้ศูนย์สามเนี่ยแบบเป็นคนที่สันนั้นไม่ค่อยจะดีเลยนะครับอือจริงๆก็แบบไม่ได้เรียกว่าง้อแหละเรียกว่าไปปอบดีกว่าโอเคโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยไปครับผม ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยิน
อืมเราเป็นยังไงบ้างพี่
อะไรเป็นยังไง
รู้สึกยังไงก็แบบ ที่แฟนพี่แบบไปจีบคนอื่นอะ พี่ได้ดูปะคลิปของผมอะล่าสุดอะ
ก็ได้ดูแล้วเธอพูดทำไมอ่ะ
เอาก็แบบเป็นห่วงความรู้สึกพี่ไงผมก็บอกแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนดีผมก็บอกไปแล้วไงพี่ไม่เชื่อผม
แล้วไม่ แล้วไม่คิดว่าจะตอกย้ำบ้างเหรอที่พูดมา
โอ้โหน้องก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะคือแบบ พี่ยังแบบยังรักเขาอยู่ปะเนี่ยถามจริง
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหไม่รู้อ่ะ นี่พี่ต้องตัดสินใจได้แล้วนะกับการที่เขาทำอ่ะ คือแบบมันไม่มันไม่นี่เลยนะ คือแบบคนเลิกไปแล้วอะตั้งแต่รอบที่แล้วไม่ใช่หรอตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบรอบแรกเลยไม่ใช่หรอที่คบกันอะ
ไม่รู้
คือเขาก็ทิ้งพี่ไปมีคนอื่นไม่ใช่หรอ แล้วพี่ก็ยังอยากกลับไปหาแล้วก็แบบเขาก็ยังไปมีคนอื่นอีกอะพี่ก็ดูเอา ว่าพี่ควรเลิกกับเขาหรือเปล่า
ไม่รู้อะอารมณ์ตอนนี้คือพี่ไม่รู้อะไรเลยคือ อยากพูดได้ไหมอ่ะ
ไม่พูดก็ไม่พูดแต่พี่ก็ต้องคิดแล้วแหละว่าแบบดูเขาทำดิเอ้ยพี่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 ลง
ไม่ใช่เยอะเกิน
เจ็บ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 หลาย ลูกกระสุนหมดเฮ้ยลูกกระสุนหมดเฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนหมดเฮ้ย เอาแล้วทำ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ยิงได้ปะยิงได้ปะเฮ้ยสวยครับ
ก็ ถ้าก่อนไม่เอา ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาแฟนพี่ก็คงไม่ ไม่นอกใจพี่หรอกมั้ง
โอ้โหก็น้องลองทดสอบไงว่าแฟนพี่แบบ มันไม่เกี่ยวกับน้องนะเอาจริงคือมันอยู่ที่แฟนพี่ว่าแฟนพี่รักพี่หรือเปล่า ถามจริงพี่เคยเห็นแบบน้องแบบนอกใจพี่ด้วยเหรอ อืม
ก็ ไม่
พี่ก็ยังจะรักมันอีกเนาะ ถามจริงพี่จะโทษผมคนเดียวเลยเหรอพี่ไม่คิดจะโทษมันบ้างเลยเหรอ
ก็ไม่อ่ะพี่ก็รู้อยู่ว่าแฟนพี่ก็ ตั้งแต่เขาก่อนแล้ว
อืมก็บอกแล้วพี่ไม่เชื่อผมไง
ให้ทำไงได้
ก็เลิกกับมันซะมันทำพี่กี่รอบแล้วเนี่ย
ก็ ก็หลายรอบอยู่แหละที่เขาทำอ่ะ
แล้วยังไงเนี่ยพี่พี่ยังจะแบบกลับไปคบกับมันอยู่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหพี่ก็ต้องรู้แล้วตอนเนี้ยดูนิสัยมันดิพี่ยังจะทนกับมันได้อีกเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
ถามจริงพี่รักมันปะแล้วดูมันทำกับพี่ดิถึงพี่จะรักมันก็ มันก็ไม่ควรทำมาแบบเนี้ยแล้วถามจริงเถอะในใจพี่อะแบบมีผมอยู่บ้างปะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิก็อาจจะมีเนาะใช่ปะ
ก็ไม่รู้
โอ้โหดูคำพูดคำจาคนแบบมันก็เลิกได้ก็เลิกเนาะ มันไม่ได้มีดีอะไรเลยมีดีแค่แบบ ถามจริงมันมีอะไรดีวะนิสัยก็แย่โอ้โหหน้าตาเขาไม่ได้ดีกว่าผมเลย คือแค่มันรวยคือแบบมันเติมเพชรเยอะคือมันรวยคือแบบ คือพี่ชอบเลยเหรอ
เรื่องพวกนี้ไหมอ่ะ
อืมโอเคครับมันก็ งั้นก็ลองกลับไปคิดดูว่าควรเลิกกับมันหรือเปล่าพอดูดิก็แบบทิ้งพี่ไปแบบไม่มีเวลาให้พี่เลยเอาง่ายๆอะแบบไม่ได้สนใจอะไรพี่เลยกับผมที่แบบสนใจพี่ตลอดอะ
ไม่พูดได้ไหมเดี๋ยวพี่ร้อง
โอ้โหไม่พูดก็ได้ผมจะไม่พูดถึงมันละถ้ามันทำให้พี่ร้องพี่ก็ร้องให้หมดซะจะได้แบบจบๆกับมัน โอเคเปล่า
อืม
กดตาหัวใจให้ผมหน่อยดิคือกดให้หน่อยอะ ผมไม่เอ้ยเอ้า อ๋อเฮ็ดโดนระเบิด อ๋อมีคนไปเหยียบระเบิดด้วยกดท่าหัวใจให้หน่อยอยากเก็บไว้อยากเก็บไว้แบบเก็บไว้ดูไม่ส่งให้ใคร
ไม่
เอา ผมไม่ส่งให้แฟนพี่ด้วยอะสัญญาเลยเร็ว
ไม่เอาอะ
ทำไมอะ แค่แค่แป๊บเดียวเองทำไมอะ ที่เมื่อก่อนยังกดให้ได้เลย
นั่นไม่ใช่ตอนนี้ไง
ทำไมอะ ที่เมื่อก่อนยังกดให้ได้เลย
นั่นไม่ใช่ตอนนี้ไง
แล้วแฟนพี่ไม่ว่าหรอผมมาเล่นกับพี่อย่าเรียกว่าแฟนเลยดีกว่าแล้วก็แล้วก็คนแบบนั้นไม่ว่าพี่หรอ
ถามว่าเขาอยู่ไหนดีกว่า
อืมเห็นปะ ไม่เคยมีเวลาให้พี่เลยยังรักผมอยู่เปล่าไม่รักผมยิงถังแตกแล้ว เอาเร็ว
ไม่รู้
แล้วแต่
เอ้ย
แล้วแต่
ทำตัวแบบเนี้ย
เอาให้ทำไงอะ ก็ดูดิ พอถามก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย แล้วดูดิยังไม่ชุบอีกโอ้นิสัย ไม่ต้องชุบเถอะถ้าถ้าแบบ ชุบเพราะแบบแบบเนี้ยไม่ต้องชุบเถอะ
เอ้ย เกินไป
ดูทำตัว มันไม่ได้มีน้องอะไรอยู่ในหัวใจอะไรเลย
อย่า
เอ้าไม่โดนอะ อะไรอีกอะโอ้
แล้วจะยิงถังทำไม
ทำไงอะ ตายยอมตายดีกว่า เอาแล้วรอบนี้พี่จะเลือกยังไงอะเลือกมันกับผมอะเลือกใคร
ไม่รู้อะ
เอา เฮ้ย เกินไปคนดู โอ้ผมก็อุตส่าห์มาง้อซะเขายังจะไปรักคนแบบไอ้ศูนย์สามอีกเหรอคนดู ผมทำอะไรผิดวะ โอเค อย่างน้อยก็ยังมีน้องนัดอยู่วะ อนาคตผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปกับพี่อิมอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูไอ้ศูนย์สามแล้วกันว่า เห็นมันบอกว่ามันจะง้อดูนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะง้อติดหรือเปล่า แต่น่าจะติดแหละเพราะว่า ยังไงคนที่ใช่มันก็ใช่อยู่แล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ